สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนใกล้บ้าน On the Way คือเก่าครับ ตอนนี้เดินทางมาจาก อำเภอสระใครคือเก่า สิเดินทางกลับนครพนมครับ แต่ว่าคลิปนี้พาไปทางลัดแบบอ้อมๆบ่เข้าอุดรครับบ่เข้าอุดรสิไปนาคาเลี้ยวซ้ายนาคาแล้วสิไปเข้าซุมเซาแล้วก็สิไปซุมเซาจักหน่อยก็สิไปบ้านดุงบ้านดุงก็สิไปออกใส่ <coughs> สว่างแดนดินครับ เดี๋ยวพาไปเมืองทางลัดแบบอ้อมๆ <laughs> ทางเลาะครับขี่ข้านไปอัน มัน เพิ่นเฮ็ดถนนอยู่อั่นเลี่ยงเมืองอุดรครับ <coughs> ยังบ่แล้วครับ แล้วก็เวลามันก็หลายนำแน่ครับบ่ได้ข้ามลาวบ่ทันครับ ข้ามมื้อเช้าครับก็เลยพาเลาะไปชมบรรยากาศ สองข้างทางครับทางนี้ครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ บ่เคยไปครับ แต่ว่า เคยไปโดนแล้วล่ะ ที่ว่ามัน แต่ก่อนมันสิมีแผ่นอยู่บ้านเหล่าบ่แม่นบ้านอิหยังก็เอิ้น บ้านทุ่งบ้านทุ่งครับทั้งบ้านเหล่าบ้านทุ่งอะครับ บ้านเย็นนี่เพิ่นบ่ได้สั่งแล้วแล่นปูนมาจากหนองคายตอนนั้นครับแล่นไปเคยแล่นไปเส้นนี้อยู่ มันสิมีอันเพิ่นหาปลาสะดุ้งใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งครับก่อนสิเข้าสว่างแดนดินนะครับ ก่อนสิเข้าเส้นทางตัดนั่นนะ พาไปชมบรรยากาศครับสองข้างทางฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ ตลาดนาคานะครับ ตลาดผ้านาคา2 กิโล มีทั้งภาษาไทยภาษาลาวพร้อม เดินทางครับบ่เหงาเด้อครับ เดินทางช่วงนี้ครับ มีนางเอกมานำ สบายดีเด้อ
สวัสดีทุกคน
ผู้ใดนี่
ป่าเซสาวมหาไซแต่ไม่ได้อยู่มหาไซมาอยู่ไทย
<laughs> ทำไมถึงมาได้ครับ <laughs> ขี่รถมาบ่
ขึ้นรถมา
โอ้ย มานำเหรอครับ มานำเหรอเปิดตัวแล้วครับ <laughs> บ่เปิดบ่ได้หรอ หูหลายแล้ว <laughs> ครับเดินทางครับ บ้านดุงนี่ครับ เห็นทางอยู่ครับ เห็นป้ายอยู่บ้านดุง2255ครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ ตรงแยกทางแยกนาคา มุ่งหน้าเข้า แยกสุมเส้าครับ บ้านสุมเส้า โอ้รถงามเลย อ๋อ ถือรถที่หนึ่งสิซื้อขามเล่าจะคันอยู่
ที่สองก็ดีนะอย่าว่าที่หนึ่งเลย
วันที่สองก็ดีเนาะ อันนี้วัดอย่างวัดนาคาตัวนี้ ขึ้นชื่อครับนาคานี่มันเป็นตลาดผ้า สำหรับผู้มักผา สุมเส้า22กิโลครับ สุมเส้าสุมเส้า ลัดแบบอ้อมๆรถเป่าก็พอไปได้อยู่ครับรถหนักนี่มาบ่ได้แต่ว่ามื้อคืนก็มาทางนี้ล่ะลองมาเมือง ว่าบ่เข้ามันระยะทางมันส่ำกันไหมครับ ระยะทางเท่ากัน โอ้ มันเข้าซะเจ้า ช่วงนี้ หน้าเข้าพรรษานี่เพิ่น ถ้าน้ำไหลเพิ่นสิใส่เพิ่นสิตกเบ็ดคันเดียวเด้ ใส่เงียเขียดเบ็ดคันเดียวอยู่กลางทุ่งนะบับบับบับ รอบปากคอ โอ้เดี๋ยวสิไปอยู่เพิ่นชวนอยู่ทีมงานเพิ่นชวนอยู่เพิ่นว่าหน้านั้นเพิ่นว่ามาเด้อเพิ่นว่าเบ็ดคันเดียวว่าซั่น ตรงที่ว่าสว่างที่ว่าไปใส่เบ็ดมือนั่นครับ เดี๋ยวให้ ช่วง เขาแก่ก่อน ใส่เบ็ดคันเดียวใส่กลางเว้นบาดเนี่ย โอ้ทงแถวนี้เป็นแต่ใส่เบ็ดกบดีแท้ เนี่ยใส่เบ็ดกบมันต้องใส่จังซี่ใส่ในป่าจังซี่ กบโคก โอ้ เป็นแต่ใส่เบ็ดกบดีแท้
น้ำมีน้ำ
เอาหน้าโคกเนาะมันสิมีจั่งใดเนาะ
เข้าก็ตายว่า
ฝนตกใส่ก็บ่ตายล่ะ ถึงแยกสุมเสาแล้วครับถึงบ้านสุมเสาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายสิออกอำเภอเพ็ญ <coughs> เลี้ยวขวาออกถ้าตรงไปแท้ๆสิไปออกใส่หนองหานครับ สิไปหนองหานแต่ว่าบ่ไปครับสิไปบ้านดุงครับ ไป แต่ว่าบ่เข้าเด้ครับบ่เข้าอำเภอบ้านดุงดอก ออกไปทางสว่างครับ เลี้ยวขวามาสักหน่อย จะเป็น บ้านซุ่มเสาครับบ้านใหญ่ครับบ้านนี้ มีเซเว่นพร้อม เป็นจังนี่ผู้ใดโทรมาบอก โอ้ยลูกน้องโทรมาอีกแล้ว
จะไปแล้วสิ
โอ้ไปแล้วเนาะสิทาเตี้ย
ฮอดไสวะเนี่ย
พอซุ่มเสามาส่งเฮาแม่
ซึมเศร้าซะอีก
เอามาซุ่มเสาแม่เฮาลัดแม่เฮาไปทางลัดแม่
ไปอย่างกระทั่งลัด ลัดหมองไหนถามเนี่ย
เอากันลัดหมองนี่เดี๋ยวมองเข้ามานี่แม่ เลี้ยวนี่นะเลี้ยวออกบ้านดุงนี่เฮาลัดไปพุ่นน่ะออกพุ่นน่ะ
เออ
ลัดบ่ตัวว่าลัดบ่
นั่นล่ะมันลัดหมองไหนอันนี้มันซิกแซกก็แล้วมันลัดหมองไหน
เอากันลัดหมองนี่ดิ <laughs>
ซิกแซกก็ได้ยังมาลัดอีกอยู่
โอ้ยดีตัวบ่ได้เข้าอุดรเนาะ เห็นบ่น่ะบ้านดุงเนี่ย30กว่าโลเนี่ยเรียนมาได้27โลแล้ว เป็นจังไดทางฝั่งเวียงจันทน์เป็นจังเนี่ย
เฮ้ย เรียนงานอยู่นี่แล้วบ่ไปแล้วเด้อบอกกันเนี่ยบ่ไปแล้ว
ฮะ
อย่าเกี่ยงกันไหนกันสิมาเรียนบ่มาเรียนเดี๋ยวผมเรียนเองดอก
เอาบ่ได้เกียงฮอดรอก็ไปตัว
นั่นล่ะมีแต่คนเกี่ยงกันดอกกันย้ำนั่นกันยากกันมันดอกเดี๋ยวผมเรียนเองดอก
เออม่วนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันบ่
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินรถไถรถมันจะสบายอยู่กัน
บ่ บ่เงิดไผเลยว่าติ
เดี๋ยววันนี้เออจะมาเฮ็ดอยู่เด้อ
เออ เห็นบ่นี่เขามุ่งหน้าเข้า
นี่
บ้านดุงแล้ว
รถไถหน้ารถมันพร้อมกัน
ตอนนี้เลี้ยวซ้ายจากซุ้มเสามาจักหน่อยครับพอดีเห็นวัดงามครับก็เลยมาพามาชมครับ พามาเมืองวัดงามครับ เป็นวัดอีหยังเนาะครับ โอ้สวยงามครับ วัดศรัทธา ศิลป์ อัมพวันครับไปครับพาไปเมือง วัดงามครับ มีของแปลกๆหลายอย่างอยู่ครับ บ่น่าเชื่อครับว่าสิมีวัดสวยงามอยู่ซอกแซกจั่งซี้เนาะ โอ้สวยงามอีหลีครับยอมรับเลย แต่ว่าเพิ่นกำลัง สิสร้างใหม่เนาะ โบสถ์ศาลาก็ยังบ่แล้วครับศาลากำลังสิสร้างใหม่ ผ่านไปผ่านมาแถววัดแถวบ้านซุมเสาก็แวะเข้ามาเด้อครับเด้อทางออกไปบ้านดุงครับ แยกมาหน่อยเดียวครับ ประมาณจัก500 เมตรนี่ก็เห็นแล้วครับ วัดอยู่ซ้ายมือครับ สวยงามสวยงามครับ ถึงแล้วครับ บ้านดุงครับ บ้านดุงสิไปทางนี้ บ้านม่วง บ้านดุง ทางนี้จะออกไปแยกหนองเม็กครับ คำชะโนดเลี้ยวซ้าย ทุ่งฝนหนองหาน เราต้องเลี้ยวขวาสักหน่อยครับ บ้านหนองเม็ก แต่ว่าบ่ออกหนองเม็กครับ สิล่องๆล่องๆไปออกสว่างแดนดินเลย ทางแยกบ้านดุง ไปเลยเด้เนี่ย อาลิ แล่นมาประมาณจัก6-7 โลครับสิเห็นป้ายว่าสว่างแดนดินครับ เขาบ่ออกหนองเม็กครับเขาออกเลี้ยวซ้ายไปสว่างแดนดินเลย เนี่ยครับจะเห็นป้ายอำเภอสว่างแดนดิน ทางลัด ลัดแบบว่าลูกน้องว่าลัดแบบใด <laughs> มันลัดแบบใดแล้ววะลูกน้องว่า นี่ละลัดแบบนี้ละ ลัดแบบอ้อมๆโอ้แถวนี้คือขายเนื้อหลายแท้ มีแต่เขียงเนื้อ แต่ว่าทางเส้นนี้บ่มีคนบ่ค่อยมีรถแล่นเลย บ่คือเส้นเมื่อกี้ครับเส้นเมื่อกี้รถแล่นหลาย นี่เส้นนี้บ่มีเลยอะ อันนี้ก็ไปคำชะโนดได้ตัวนี้ ไปได้หลายทางคำชะโนด เออ มีแต่เขาเจ้าหาปลา อ๋อไป พาเมืองก่อน แวบแวบแวบ แวบแวบ
น่ามีอันวัด
เอามันมีอหย่างเนี่ยอยู่หั่นน่ะ ไปเมืองปะ
วัดบ่หรือวัดธาตุบ่เนี่ย
วัดพักรถก่อน พาชมบรรยากาศแถวนี้
อันนี้แม่นหนองบ่หรือว่าห้วย ห้วยหนอง
<laughs> ข่อยก็มากับเจ้าข่อยมาก็สิโห
มันก็เป็นโอ่งโล่งแนวนี้สะ
ลำน้ำสงคราม
อ๋อคิดว่าน้ำทะเล
ไป พักรถก่อนหากินข้าวเฮา เอาอันแนวเก่ากับกล้วยอ่ะ เดินทางต่อครับ พักกินข้าวแล้วโอ้วัดอันนี้งามๆเนี่ยวัดอีหยังเพิ่นเอิ้นอีหยังบุนี่แถวนี้เนาะ หนองน้ำบักอย่างดีเลยครับ ก่อนจะถึงทางแยก ไป สว่างแดนดินครับ กำลังสิสร้างใหม่แต่เนี่ย อ่างเก็บน้ำบ่อปะไทยโอ้ยมีชื่ออยู่ เป็นเจดีย์อิหยังบุนี่ ถึงทางแยกทล2091ครับทางนี้สิออกไปกุดเรือค่ำครับ แม่นครับแม่น ไปแยกกุดเรือค่ำ อันนี้สิไปสว่างแดนดินมีรถมาป่ะ
บ่มี
มึงดีๆเด้
บ่มีรถใหญ่มีแต่รถน้อย
เออ
บ่มีรถใหญ่มีแต่รถน้อย
บ่มีดอกรถมีแต่ โอ้ย ร้านคำฮักคาเฟ่เฮ้ยกินกาแฟวะ อีหยังวะ ฮักคาเฟ่คาเฟ่หยังนี่ โอ้ร้านกาแฟคือหลายแท้ สว่างแดนดิน14โลครับ นี่สิไปออกเจริญศิลป์บ่ โอ้บ่ลัดดอกลัดซ้ำนี่พอละ ทางนี้เลี้ยวซ้ายนี่สิไปเจริญศิลป์ครับ แต่ว่าบ่ไปมันไกลแล้วมันฮอดสว่างแล้วครับไปออกสว่างเรียนศิลป์ใหญ่เลยบาดนี้ สบาย เฮ้ยยุ้ยคือมาแฮงแท้ เอาไว้
สาธุ
ถือรางวัลที่หนึ่ง
เงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้า อย่าได้บกเงินบาทอย่าได้ขาดเงินดอล
เออ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเมื่อกี้บอกเอาใจแต่เงินบาทบาทมีบาทบ่มี
เงินกี่บ่เอา เออ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับถึงอำเภอสว่างแดนดินแล้วเป็นจังไดม่วนบ่
ม่วน
ม่วน
ทางเมารถ
เออม่วนบ่
เมารถแน่เห็นอะไรแปลกๆแน่
เออ เป็นจังไดถนนอยู่เมืองไทยกับเมืองลาว
ต่างกันหลาย
ต่างกันแบบ
ทางอยู่ไทยสบายไปมาสะดวกทางอยู่ลาว ตอนแรกคอยไปคอยมาคันขับไว้ห่างป่ากะเหี่ยเนาะขับรถตามห่างป่าเหี่ย
อืม หางปลาคืออิหยังหางปลา
บ่อนที่ติดปลายรถคันนี้ <laughs> ขับไว้บ่ได้เด้
โอ้
มันสิคุ
สำหรับครับผมคลิปนี้ พ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ